นี่ส่วนทางเข้าของพนักงานนะคะ ทางเข้าพนักงาน จุดล้างมือ ล้างเท้า ห้องแต่งตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันข้างในนะคะ ตรงนี้คือประตูทางเข้าสินค้านะคะ ที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการใดๆนะคะ ได้รับมาตรฐานค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นโรงงานแปรรูปมะขามคลุกค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ทางบริษัทช้างโคเทคดีไซน์และลูกค้าเราได้ร่วมมือกันออกแบบ ที่ให้ ลูกค้าใช้งานได้จริงค่ะ และในพื้นที่ของลูกค้าจำกัด มีห้องอบ ห้องซักล้าง ที่ได้มาตรฐาน พร้อมกับการขออนุญาต อย.และ GMP ให้ลูกค้า ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ เราทำงานกันจริงค่ะ ไม่จกตาลูกค้าแน่นอนค่ะ งบประมาณลูกค้ามีเท่าไหร่ บอกเราได้เลยค่ะ รับรองว่างบไม่มีบานปลายแน่ๆค่ะ พร้อมเครื่องเย็นแบบนี้นะคะ ห้องบรรจุสินค้าค่ะ ตรงนี้จะมีทั้งห้องเก็บส่วนผสมและภาชนะบรรจุนะคะ ให้ดูอยากให้ลูกค้าได้ดูทั่วๆเลยค่ะว่าพื้นอีพ็อกซี่ได้มาตรฐานนะคะ ประตูและโคมไฟ เครื่องเย็นที่ได้มาตรฐาน สวิตช์กันน้ำกันฝุ่น โคมไฟกันน้ำกันฝุ่นค่ะ ทางออกสินค้า พร้อมส่งค่ะ สนใจลายผลิตแบบนี้ทักมาได้เลยนะคะ พื้นที่มีแค่ไหนเราออกแบบและคำนวณงบประมาณให้ลูกค้า ได้แบบไม่บานปลายเลยค่ะ สนใจทักกันเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด หก หก ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ไลน์นี้เลยค่ะ